สวัสดีครับ ตอนนี้เทศบาลเฮากำลังมาทำความให้สะอาดเกี่ยวกับง่าไม้ง่าไหลนะครับ ง่าไม้ง่าไหล ให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เพิ่นได้ตัดนะครับ ตัดง่าไม้ แต่ว่าขบวนแห่อิหยังมาก็สิได้บ่เคืองนะครับเนาะ นี่ครับ ข้างด้านนี้ก็กำลังทำความสะอาดครับนี่ กำลังทำความสะอาดนะครับ เพื่อว่าเพิ่นสิประดับไฟหรือบ่ก็บ่ฮู้นะครับ จั่งคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ ทีมงานเทศบาลนะครับ กำลังจะทำตัดต้นไม้ต้นไหลนะครับ ที่มันเกะกะถนนหนทาง กำลังตัด มา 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 กำลังปรับแต่งถนนหนทางนะครับ เพื่อความสวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่นเฮ็ดหยังครับนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่ เพิ่นสิติดไฟบ่ คือแนวใด
จัก
นี่แต่ว่าตัวนี้สิเฮ็ดอันนี้หยังนี่
ย่านเกะกะ ย่านมันไปหัว
อันนี้สงสัยสิแม่นเฮ็ด
โอ้ อันนี้สิเฮ็ดไอ้ไหลเลียงไฟ
โอ้ เฮ็ดเป็นอันเอาลงหนองแล้วเฮ็ดประดับไฟเนาะ ประดับไฟ ทางนี้ก็เห็น มันก็สิสะอาดตาไปเนาะครับ สะอาดตาไป บริเวณต้นไม้ต้นไหลของเฮา พุ้นทางพุ้นก็สิแม่นกำลังประดับไฟครับ ทางพุ้นก็ได้ ทางด้านพุ้นก็กำลังประดับไฟต่างๆ ทางด้านนี้ก็สิตกแต่งง่าไม้ง่าไหลครับ คือความสวยงาม เพราะว่าใกล้ฮอดมื้อจะลอยกระทงเข้ามาแล้วครับ วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ครับ ลอยกระทง ตอนนี้เทศบาลกำลังที่ทำความสะอาดง่าไม้ง่าไหลครับ นี่ครับ เฮ็ดท่าลอยกระทงบ่หม่องนี้ก็ได้ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นท่าลอยกระทงบ่ครับ
อ๋อครับผม
เฮ็ดทำความ
แปลนครับ
เฮ็ดให้แปลนซื่อ
ครับผม
อ๋อ ว่าสิให้ลงท่านี่ แต่ว่าลงนี่ก็บ่ได้ เพราะว่าลงไปทางพุ้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สิมีบางคนมาลงทางนี้ดอก
ก็สิมีแน่อยู่ล่ะครับ
เพราะว่าทางนี้ลงไปทางพุ้นนะ เขาเจ้าสิปล่อยไปเลย นี่ครับ เทศบาลเพิ่นกำลังสิทำความสะอาดต้นไม้ต้นไหลนะครับ เพื่อสิเหลียวเห็นการลอยกระทงอย่างสวยงาม จากมุมนี้เนาะครับ โอ้ ทางนี้เฮ็ดหยังเนาะทางนี้
ลาบเป็ดสู่กิน
ฮะ ลาบเป็ดบ่
เออ
ไม่ว่ามันจะแซ่บแท้ลาบเป็ด
นี่ดิ
โอ้
นี่ นี่ นี่
ลาบ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ เจียว เจียว สุดยอด สุดยอด
400 กว่าบาท
ครับ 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 ลาบเป็ดพอดี พอดีเฮ็ดอันนี้เนาะ เขาเจ้าทำความสะอาดงาไม้เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามันข่อยก็สิมาลอยทางนี้เด้อ เพราะว่าลมมันไปทางพุ้นแหม
เขาปล่อยลอยทางพี้ล่ะ แต่ว่าทางพี้ก็บ่ได้จัดงานนี่ล่ะ
เออ แต่ว่าเขาก็มาปล่อยทางพี้ละ แต่ว่าเปลี่ยนจักหน่อย
เอาไปกลางไป
อยู่เฮือนเด้ เห็นอยู่เฮือนนี่ มื้อคืนก็เพิ่นไปซื้อลาบเป็ดมาสู่กินมื้อคืนกัน แม่น พ่อใหญ่ตุ๋ยก็แซ่บอยู่
ไปแล้วไปเครื่องไป
เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ ติดตามชมคลิปใหม่ได้นะครับผม สวัสดีครับ